ก็สวัสดีครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วกับช่อง SSDo นะครับวันนี้ได้มีคอมเมนต์นะครับมาในเรื่องของการทำหินและการ์ดนะครับผมการ์ดอะไรนั่นเองครับก็จะเป็นการ์ดพวกแฟชั่นนะครับการ์ดยัดชุดนั่นเองแล้วก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการว่าเราควรจะรีหินชุดหินอาวุธยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเราจะมาเริ่มจากการทำชุดกันก่อนเลยนะครับผมว่าหินชุดนั้นจะต้องหายังไงนะครับเราก็ทำยังไงเรามาดูกันครับนี่นะครับนี่คือเป็นพิกัดของ ที่เราจะซื้อหินชุดนะครับผมหินชุดซื้อยังไงครับเราก็จะไปที่ NPC พวกนี้เลยนะฮะ สักตัวหนึ่งอย่างเช่น สมมุติว่าเราเล่นอาชีพดาบใหญ่นะดาบใหญ่เราก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ เราก็เลือกนะครับตรงนี้นะครับ I want to นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกหินชุดทั้งหมดเลยนะครับว่า ควรเลือกหินชุดเป็นแบบไหนนะฮะก็ถ้าอันไหนที่เขียนว่าสามารถแบบว่าอย่างเช่นไงอย่างเพิ่ม VOE เงี้ยอย่างลด cooldown อย่างเงี้ยฮะ หาลด cooldown ก่อนมีลด cooldown ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเป็นเขาเรียกไงเป็น skill ที่เราใช้เนาะเป็นการลด cooldown เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่า บาง skill นั้นมันอาจจะ cooldown นานนะครับพยายามหาลด skill ไว้ดีกว่าไม่ควรเอาเป็นตัว damage pure ๆนะฮะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้กับอีกอาชีพหนึ่งฮะเอาเป็นอาชีพหอกแล้วกันเนาะ นี่ครับอย่างอาชีพหอกนะฮะก็จะมีอย่างเงี้ยเพิ่มเขาเรียกไงเพิ่มเหมือนเพิ่มค่า dot เนาะอีก4วินาทีอย่างเงี้ย นะครับ อย่างเงี้ยลด cooldown นะครับลด cooldown 10% นะครับผมว่าการที่ใช้ลด cooldown นั้นจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับผม โอเค เราจะมาต่อกันเนาะว่าวิธีการทำหินจะอัพขึ้นที่แบบว่าสามารถเอาไป restack นั้นควรทำยังไงนะฮะโอเคทีนี้นะฮะเราก็จะมาดูกันว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำเป็นหินอันนี้ให้กับเพื่อนๆดูนั่นเองนะฮะ ถามว่าวิธีการอัปเกรดจะอัพยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอัปเกรดยังไงนะฮะนี่ครับก็ตรงนี้เป็นจุด NPC ที่ไว้อัปเกรดหินชุดหรือว่าหินอาวุธนั่นเองนะฮะ ถามว่าหินชุดกับหินอาวุธนี่อัปเกรดเหมือนกันไหมอัปเกรดเหมือนกันครับแต่ว่าหินอาวุธเนี่ยไม่สามารถที่จะอัปเกรดขั้นอีกเป็นเขาเรียกไงจากที่เราซื้อจาก NPC เนาะไม่สามารถอัปเกรดขั้นมาเป็นอีกขั้นหนึ่งได้เพราะว่า มันมีความพิเศษมากกว่านั้นเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไปเนาะเราเริ่มจากหินชุดกันก่อนหินชุดนะครับในการอัปเกรดนะครับมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับผม นี่ครับผมก็จะเปิดให้ดูนิดนึง นี่ครับ ตรงนี้ครับเราจะเอาหินพวกนี้นะครับเนี่ยมันจะเขียน เป็น Secret Stone ทั้งหลายแหล่นะครับผมถ้าเรามีขั้นที่สูงการ damage เพิ่ม damage ตัวเลขของ skill นั้นจะเพิ่มมากขึ้นนะครับผม จะมาทำให้ดูนะฮะ นี่นะครับ ในการอัปเกรดแล้วผมก็จะใช้ตรงนี้นะครับ แต่ ถามว่าอัปเกรดให้ถึงขั้นไหนนะครับผม อย่างหนึ่งหินเนี่ยแนะนำให้ ตัวการจะเปลี่ยนขั้นให้เป็นขั้นสีม่วงนะครับผมการขั้นสีม่วงเนี่ยคือมันจะเป็น damage เพิ่มขึ้นเนาะไม่ใช่การ damage ขึ้นสิ มันคือการที่ option เห็นไหมครับมันจะมี2 option เนาะมันจะกลายเป็น3 option ก็คือจะกลายเป็นสีม่วงนะครับผมจะ ใส่ test ไป2อันก่อนเนาะจะเป็นถึงเวล70ไหมโอเคเวล76พอดีนะฮะ แล้วถามว่าขั้นตอนถัดไปเราจะทำยังไงนะฮะ นี่ เดี๋ยว เราจะต้องใช้หินเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ ปึ๊บ นี่ฮะเราก็จะใช้เป็น Rainbow Gem นะครับผมตัว Rainbow Gem หรือว่า Rainbow Stone นะครับบางเซิร์ฟเวอร์อาจจะเป็นบาง จะเป็นRainbow Stone โอเค เราก็เข้าตัวนี้เหมือนเดิมครับNPC ตัวนี้ นะครับเรามาอ่านช่องสุดท้ายนะครับคำว่าโซนStone Evolution นะฮะเราก็ใส่หินเข้าไปนะครับ แล้วก็กด Evo ได้เลย นะฮะ มันก็จะ reset stat ทั้งหมดนะครับผม นี่นะฮะก็กลายเป็นสีม่วง สีม่วงก็จะกลายเป็น3 option ทันที นะครับ นี่ มันสมมุติว่าอย่างเช่นสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะได้ option ที่โคตรโหดเลย อย่างเช่น เป็นอารมณ์แบบประมาณ แบบว่าอย่างนี้ครับผมจะยกตัวอย่างแบบนี้ให้ดูเป็นเดล3ชั้นนะครับเดล3ชั้นคืออะไรครับก็จะมีเดล6 7 8นั่นเองนะครับผมมี3ชั้น ก็ถามว่าจะต้องรีแบบไหนนะครับผมโดยการขั้นแรกนะครับผมจะแนะนำในการรีหินคือ การใช้ เจ้าที่รีหินตัวนี้นะครับผมในการรี option ชั้นที่3นะครับผมตรงนี้เห็นไหมครับเราเขียนว่า Mastery 3เนาะเราจะรีอันเนี้ยให้ได้เป็น damage deal นะครับผมพยายามให้เป็น damage deal นะครับเพราะว่าถามว่าทำไมถึงต้องเป็น damage deal เพราะว่าในส่วนที่เขาเรียกไงตัวเนี้ยมันหาได้ง่ายเนาะตัว รีหินสีเขียวเนี่ยขวดสีเขียวเนี่ยมันหาได้ง่ายแล้วมันถามว่ามันจะได้แค่ damage deal เฉพาะชั้นที่3เท่านั้นนะครับผม โอเคนี่ฮะ นี่ครับได้มาละ damage deal 8% นะ แล้วก็ถามว่าเราจะรีชั้นที่1และชั้นที่2ยังไงนะครับผมชั้นที่1และชั้นที่2คือเราก็ต้องไปหาเจ้าตัวนี้มานั่นเองนะครับเป็นรีหินนี่ครับมันจะเขียนว่า มันจะมี1ขีด2ขีดและ3ขีดนะครับตัว3ขีดนั้นเราจะไม่ใช้ครับเพราะว่าเราได้ใช้ตัวขวดสีเขียวไปแล้วเนาะให้มันได้ damage deal ทั้ง2ชั้น นะครับถ้าถามบอกว่าเอ้ยจำเป็นต้องใช้เดล3ชั้นไหม ผมก็ตอบเลยว่าไม่จำเป็นครับ คือถ้าเกิดว่าแค่เราจะลงดันธรรมดาทั่วไปเนาะเราไม่จำเป็นต้องใช้เดลถึง 3 ชั้นครับ ใช้แค่ 2 ชั้นก็พอส่วนอีกอันนึงครับแนะนำให้เป็น skill เนาะให้เป็น skill ของอาชีพที่เราใช้อย่างเช่น เราเล่นลมเป็นหลักนะครับ เราก็ใช้ให้ได้ Storm บวก 5%นะครับผมหรือถ้าเกิดแบบใครไม่อยากเน้นธาตุเนาะให้เป็น all stat ไปก็ได้ครับ เป็น basic นะครับสามารถใช้ได้กับทุกตัวนั่นเอง นะครับในการรีนะครับผมก็เราก็จะกดนี้เข้าไปนะครับ แต่การรีนี้จะใช้ G นะครับผมเราจะใช้ G รีกับการรีหนึ่งครั้งนะมันจะใช้อยู่ที่ประมาณ 60G นะครับ ถามว่ามันก็รีนั้นมีโอกาสได้เยอะไหมก็ ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ มันก็ค่อนข้างใช้งบด้วยเนาะ โอเค อันนี้ครับก็เป็นการอธิบายนะครับผมอันนี้เดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่งเนาะเป็นการรีนี่อันนี้ นะครับเห็นไหมการ option มันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ นี่เป็นการรีของตัวอันบนเนาะตัวเป็นชั้นแรก โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูว่า หินอาวุธ หาจากไหนนะครับผมหินอาวุธนั้น เพื่อนๆอาจจะเห็นแบบว่าเอ้ยอย่างเงี้ย เพิ่มแบบว่าเพิ่ม all stat บวกกับ crit damage ไปด้วยอะไรเงี้ยมันหาจากไหน มันก็จะเป็นดันพิเศษเนาะซึ่งเวลาไปลงเนี่ยมันก็ต้องใช้ทีมนิดนึงนะครับในการลงหรือถ้าเกิดแบบว่ามีกรณีที่ มีการรับประกาศเนาะการรับประกาศเนี่ยก็เพื่อนๆสามารถไปหาลงได้นะครับเดี๋ยวผมจะวาร์ปไปให้ดู นะครับ เป็นดันที่เรียกได้ว่าค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับผมเป็น ว่าเขาเรียกไงมันสามารถทำให้ damage เพื่อนๆลดเป็นศูนย์ได้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือดันนี้นั่นเอง นะครับ การลงดันนี้ถามว่ามันจะได้อะไรเนาะนะครับเวลาในการลงนะครับมันก็จะได้เจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับผมก็พยายามลงนะครับให้ได้ทั้งหมด5ชิ้นนะครับเพื่อจะสามารถเอาไปแลก หินของตัวอาวุธได้นั่นเองนะครับผมถามว่าแลกจากไหนนะฮะพอเราได้มาแล้วเนี่ยเราลง1ดันนะครับเราจะได้เจ้าตัวเนี้ยมาทั้งหมด2ชิ้นนะครับผมก็คือเราจะต้องลงทั้งหมด3รอบนั่นเองนะครับผม แล้วเราก็จะมาแลกกับ NPC ตัวนี้นะครับผมนี่นะครับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับตัว แจ็คซอนนะครับแจ็คซอนเนาะแจ็คซอน โอเค นี่เราก็กดเข้ามาที่อันนี้นะครับถ้าเราได้ครบแล้วนะครับ นี่ครับก็จะเป็น เจ้ากล่องตัวนี้นั่นเองนะครับSecret Stone Box นะครับผมเราก็กดแลกเข้ามาครับปุ๊บ แต่นี่ครับเราก็ กดคลิกเลยทำอันนี้ไม่สุ่มนะครับ เราสามารถ เลือกอาชีพได้อย่างเช่นนี่ก็จะมีบอกอยู่นะครับ มีดาบคู่ มีดาบโล่ มีขวาน มีคทานะครับผม เราก็เลือกของอาชีพที่เราอยากจะทำเลยครับ สมมติว่าเราอยากจะทำ อะไรดีอะเอา Astro แล้วกันเนาะ คนน่าจะเล่น Astro เยอะ นะครับ เราก็กดคลิกนะครับ เพื่อให้มันติดให้มันมีคำว่าโอเคเนาะ เรากดโอเคขึ้นมาครับ ปุ๊บ นะครับ เราก็จะได้ หินขั้นเทพออกมานะครับผม แล้วเหมือนเดิมเราก็ทำแบบเมื่อกี้นะครับ เราก็ใช้ขวดสีเขียวในการรีเนาะ พอเราได้ damage เดียวแล้วนะครับผม ก็อย่างที่บอกคือเราก็ใช้ขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 ในการรีนะครับผม อันที่ 3 นี้เราไม่ใช้นะ เราจะใช้สีเขียวพอ โอเค นะครับ อันนี้ก็จบในเรื่องของตัวหินไปแล้วเนาะ เราจะมาต่อด้วยการ์ดแฟชั่นนะครับ การ์ดแฟชั่นนั้นจะใช้หลักๆอยู่ 2 แบบนะครับ นั่นก็คือเป็นการ์ดของซูเปอร์แล้วการ์ดของ Abyss นะครับผม Abyssal ตัวเนี้ยผมจะเอามาให้ดูแค่เจ้าอาวุธเท่านั้น เพราะว่าผมมีแค่ 2 แบบเนาะ ถามว่า เอ้ย ในการอาวุธเนี่ยเราต้องยัดอะไรเป็นพิเศษไหมในการทำเนาะ ผมก็จะแนะนำอย่างนี้ครับ คือการ์ดเนี่ยมันจะต้องใช้การ์ดฟ้าเนาะ มันจะใช้เอาการ์ดทองเนี่ยยัดเข้าไปในการ์ดฟ้า แล้วการ์ดฟ้ายัด flare นะครับผมเดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู โอเค การ์ดฟ้านะครับ การ์ดฟ้าหาจากไหนครับ นี่เข้ามาที่ตรงนี้ครับ Special Item นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับผม Equipment Chart เอ้ย ไม่ใช่สิ Costume Enchant นะครับผม Costume Enchant นะฮะเราก็สมมุติว่าเราจะใส่อาวุธเนาะ เราก็แค่มาเลือก skill ให้ตรงกับอาชีพของเรานั่นเองนะครับผม โอเค ผมจะเอาอันนี้ออกมาก่อนแล้วกันเนาะ โอเค นี่นะครับผม ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ ถ้าถามว่าอย่างตัว option ของ ตัวการ์ดแฟชั่นนะครับ พยายามใช้แบบไหนเนาะ ถ้าเรายังไม่มีการ์ดวิทนะครับผม เราก็สามารถใช้เป็น option ของซูเปอร์ที่เป็น damage บวก4ได้ นะครับผมมันจะบวกแค่บางส่วนเท่านั้นเนาะ มันก็จะมีส่วนหัวที่ ไม่บวก damage เนาะ ก็จะเป็นอาจจะเป็นอย่างอื่น เป็น HP เป็นอะไรงี้ ก็สามารถใช้ไปก่อนได้ครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญนั่นก็คืออยู่ที่ Weapon Skill Level นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี Abyss ก็สามารถใช้ Abyss ได้ Abyss แนะนำเป็น option ไหนเนาะ ผมแนะนำให้เป็น All Stat นะครับผม เป็น All Stat เป็น Crit Damage ผมจะยกตัวอย่างชุดให้ผมให้ดูนะ ก็ถ้าเป็นนะครับส่วนหัวก็ ถ้าเป็นจากซูเปอร์อยู่เนี่ยมันจะเพิ่มแค่ HP เนาะ ถ้าได้เป็น All Stat เพิ่มมาเนี่ยจะดีมากๆเลย นะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนหน้าเนาะที่เพิ่ม All Stat 2% Crit Damage 4% นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น All Stack 5 crit damage 10%นะครับ ส่วนชุดนะครับ ส่วนปีกนะครับผม ส่วนปีกก็จะเป็น All Stack 4%บวกกับ crit damage 8%นะครับผม นี่ส่วนอาวุธ crit damage 4% crit damage 8%นะครับผมคำถามว่าโอเคเดี๋ยวเราจะมายัดให้ดูกันนะครับผม เราก็หาการ์ดที่เป็นอาชีพของเราเนาะแล้วก็กดยัดเข้าไปนั่นเองนะครับผม กดโดยการกดคลิกที่การ์ดสีทองนะครับผม แล้วก็ใส่การ์ดสีฟ้าเข้าไปนะครับผม นี่แล้วเราก็กด enchantment นะครับผม โอเค ทีนี้การ์ดสีฟ้าของเรานะครับผมสีน้ำเงินเนาะเดี๋ยวสีน้ำเงิน มันก็จะมี option ของการ์ดสีทองอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เอาการ์ดนี้นะครับใส่เข้าไปในอาวุธของเราที่เราต้องการ นี่นะครับผม นะครับ นี่มันก็จะกลายเป็น option ของแฟชั่นที่เราใส่เข้าไปละ ครับแล้วเราก็ใส่เข้าไป มันก็จะเป็น option ตามนี้นะครับผมนะครับอันนี้ก็จะ complete ละ โอเคครับ เป็นยังไงบ้าง สงสัยตรงไหนกันอีกไหม ถ้ามีสงสัยตรงไหนครับ สามารถ สอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบ ชอบคอนเทนต์แบบแนวนี้นะครับผมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ บ๊ายบายครับผม